สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็พาพี่น้องมาเลาะป่าอีกคือเก่านะครับ สำหรับ ในเสาร์ของมื้อนี้นะครับ พิกัดภูไม้เปาะนะครับ พี่น้องภูไม้เปาะคำบอน พาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ สำหรับในคลิปนี้ไม้นี่จะเป็นจังใดจะมันบ่มันนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับพี่น้อง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตามบ่าวซนมา จะมันประมาณเริ่มมีแดดแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ หลังจากที่บ่เห็นแดดมาหลายมื้อนะครับ ตามมา นี่เห็ดฮ่มก่อพี่น้อง ดอกสวยๆเลย โอ้ ดูแบบนี้เอายังไง เออ โอ้เฒ่าแล้วพี่น้อง นะครับ โอ้ตีน สุดยอดขา โอ้ ดอกใหญ่ นี่นะครับพี่น้องลักษณะของต้นกอนะครับ นี่จะมีลักษณะสีขาว นะครับ ซึ่งเป็นต้นกอที่เห็ดกอออกนะครับพี่น้อง นี่คือลักษณะของต้นฮ่มก่อ นี่คือใบนะครับนี่ใบ ใบของต้นกอนะครับ ที่เห็ดฮ่มก่อจะออกดีนะครับนี่ ลักษณะใบรียาวนะครับ ปลายใบแหลมนะครับ นี่นะครับ คือลักษณะของต้นนะครับ ต้นใหญ่สูง นะครับ สิบถึงสิบห้าเมตรนะครับ กาบจะ เป็นรอยนะครับ จะเป็นรอยแตก มีสีขาวสีเทานะครับ นี่คือลักษณะของต้นกอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่เบิ่งไว้นะครับ ถ้าเห็น แม่ดอกแฝดพี่น้องสาม แฝดสาม นี่นะครับ คลิปนี้พี่น้อง ก็พอได้นะครับพอได้อยู่ได้กินนะครับ ถึงบุหลายปานใดนะครับก็พอได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ เห็ดดอกสวยๆงามๆนะครับเห็ดฮ่มก่อ มีแต่เห็ดโก เห็ดกอนะครับ เห็ดกอหวาน เอามาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับในคลิปนี้นะครับ